ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อคลิปที่สองนะคะ ก็คือการคำนวณหาค่าปริมาณแห่งการส่องสว่างแบบจุดต่อจุดนะคะ หรือว่า point by point method นั่นเอง สูตรที่เราจะใช้ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือ e เท่ากับหนึ่งส่วนด้วย d กำลังสอง cos เซตานั่นเองค่ะ e ของเรานะคะก็คือค่าปริมาณแห่งการส่องสว่างนะคะ แล้วก็ i นะคะของเราก็คือความเข้มการส่องสว่างและ d ของเราค่ะ ก็คือพื้นที่ที่เราจะใช้ก็คือกว้างคูณยาวนะคะ เสร็จแล้วก็สามตัวนี้นะคะ ไปคูณด้วย cos เซตานั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณกัน ตัวอย่างนะคะ หลอดไฟฟ้าติดตั้งไว้สูงจากพื้น ยี่สิบ ฟุตนะคะ ก็คือสูงจากพื้นตรงนี้นะคะ ขึ้นไปตามแกน y ยี่สิบ ฟุตนะคะ ต่อไปความเข้มการส่องสว่าง สี่พัน แคนเดลานะคะ ก็คือหลอดไฟตัวนี้มีความเข้มอยู่ที่ สี่พัน แคนเดลานะคะ หลอดไฟก็คือตัวกลมๆนี้นะคะ ต่อไปลักษณะการกระจายแสงสม่ำเสมอทุกทิศทางนะคะ จงคำนวณหาค่าปริมาณแห่งการส่องสว่างที่จุด ซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณใต้หลอดในแนวระแนวระดับเป็นระยะทาง สิบสอง ฟุต อยู่ใต้หลอดนะคะ อันนี้หลอดใช่ไหมคะ อยู่ใต้หลอดเราก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ในแนวระดับ คำว่าแนวระดับก็คือไปตามแกน x นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่คะ สิบสอง ฟุต เพราะงั้นยาวมาทางนี้ สิบสอง ฟุตนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นภาพสามเหลี่ยมแล้วนะคะ ที่เราได้ออกมาก็จะเป็นด้านนี้ ด้านนี้ แต่เรายังขาดด้านตัวนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนมองเป็นตรีโกณนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้าน A ด้าน B แล้วก็ตัวนี้เป็นด้าน C ใช่ไหมคะ เรายังขาดด้าน C อยู่ เพราะงั้นจากสูตรวิธีทำนะคะ จากสูตร E เท่ากับ I ส่วนด้วย D กำลังสอง cos เซตาใช่ไหมคะ ขั้นแรกเลยก่อนที่เราจะใช้ cos ได้ cos คืออะไรคะ ชิดฉากใช่ไหมคะ cos ก็คือชิดฉาก เพราะงั้นชิดก็คือทางนี้นะคะ ฉากก็คือทางนี้ เรารู้เรารู้ค่า d ยังคะ ยังไม่รู้ใช่ไหม เพราะงั้นเราก็เลยจะมาคำนวณหาค่า d กันก่อน โดยการประยุกต์ใช้จากสูตรตรีโกณนี่แหละค่ะ ก็คือเราในที่นี้ c ของเราคือ d ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ d เท่ากับ square root แอล เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง แอล เอ มาจากไหนคะ ก็คือ L ก็คือทางนี้นะ ลงมาที่จุด A เพราะงั้นก็เลยกลายเป็น แอล เอ ของเรามีค่าเท่าไหร่คะ ยี่สิบ เราก็ใส่ไปเลย ยี่สิบ เนาะ ต่อไปบวก เอ บี ทั้งหมดกำลังสอง เอ บี ของเราคือเท่าไหร่ เราก็มาดูรูป A ไปที่จุด B คือเท่าไหร่คะ สิบสอง ถูกไหมคะ แล้วก็ใส่ตัว เอ บี ตรงนี้ไป สิบสอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ แล้วนักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขนะคะ พอกดเครื่องคิดเลขได้มันก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสามจุดสามสอง หน่วยเป็นฟุตนะคะ เพราะว่าเขาเป็นฟุตหมดเลยเนาะ จากนั้นเมื่อเราได้ค่า d แล้วเราสามารถที่จะเข้าสูตร cos เซตาได้นะคะ cos เซตาจะเท่ากับชิดฉากใช่ไหมคะ เพราะงั้นชิดของเราคือเท่าไหร่คะ ยี่สิบ เราก็ใส่ไปเลย ยี่สิบ ฉากของเราคือเท่าไหร่ ฉากก็คือตัวนี้ตัว D ก็คือ ยี่สิบสามจุดสามสอง นะคะ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขออกมาเลย มันก็จะได้เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดหก ใช่ไหมคะ ต่อไปให้เราเอามุมเซตานะคะ มาทำการ invert ก็คือเวลากด invert ก็คืออ่ากด cos แล้วก็ยกกำลังลบหนึ่งนะคะ มุมคือเท่าไหร่ ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดหก ใช่ไหมคะ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขตามนี้เลย แล้วก็มุมที่ได้ออกมานะคะ ก็คือ สามสิบจุดเก้าสี่ องศานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ พอเรารู้ทุกอย่างแล้ว เราก็จะกลับไปที่สูตรแรกเลยนะคะ สูตรแรกของเราก็คือโยงมานี่เลย โยงมาอันสุดท้ายเลยนะ ก็คือ E จะเท่ากับ I ใช่ไหมคะ I I ของเราคือเท่าไหร่ I คือความเข้มก็คือ สี่พัน แคนเดล่าใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไปเลย E เท่ากับ สี่พัน แคนเดล่าคูณกับเท่าไหร่คะ คูณกับ cos cos ของเราใช้ตัว cos เซตาดีนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดหก ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไปเลย ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดหก นะคะ อ่า ส่วนด้วย d กำลังสอง d ของเราหาไปยัง ก็คือ ยี่สิบสามจุดสามสอง ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เลย d ของเราคือ ยี่สิบสามจุดสามสอง ในสูตรมันบอกว่าให้ยกกำลังสองด้วย เพราะงั้น ยี่สิบสามจุดสามสอง ทั้งหมด ยกกำลังสอง จากนั้นนักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขก็ดีเลยค่ะ ถ้ากดได้แล้วเราก็จะได้อยู่ที่ หกจุดสามสิบ ฟุตแคนเดลนะคะ และเวลาเราตอบก็คือ ปริมาณการส่องสว่างเท่ากับ หกจุดสามสิบ ฟุตแคนเดลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ หลอดไฟฟ้าจำนวนสองหลอดถูกแขวนไว้บนเสาสูง ยี่สิบ ฟุตนะคะ และ สามสิบ ฟุต หลอดแรกนะคะอยู่ที่ สามสิบ ฟุตใช่ไหมคะ หลอดที่สองของเราอยู่ที่ อ่า หลอดแรกอยู่ที่ ยี่สิบ ฟุตใช่ไหมคะ หลอดที่สองของเราอยู่ที่เท่าไหร่ สามสิบ ฟุตนั่นเอง ตัวนี้กลมๆนี้ก็คือเป็นหลอดไฟนะคะ เขาบอกว่ามีความเข้มการส่องสว่าง หนึ่งพัน แคนเดล่า และ สองพัน แคนเดล่า ก็ตามลำดับเลยนะคะ หนึ่งพัน แคนเดล่าก็คือหลอดแรก สองพัน แคนเดล่าก็คือหลอดที่สอง ถูกไหม โดยที่หลอดไฟฟ้าวางห่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟุต วางห่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟุต ก็คือฝั่งนี้วางเท่าไหร่คะ หกสิบ ฝั่งนี้วางห่างออกไป หกสิบ เพราะงั้น หกสิบ บวก หกสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหมคะ จงคำนวณหาค่าปริมาณแห่งการส่องสว่างที่จุดกึ่งกลางของเสาทั้งสอง ก็คือจุดกึ่งกลางคือจุดไหนคะ จุด B นั่นเอง เราไปเริ่มทำกันเลย จากสูตรนะคะ สมมุติว่าตัวนี้เป็นสองดวงแล้วใช่ไหมคะ อาจารย์ก็แนบรูปมาเนาะ เผื่อเราจำไม่ได้ แล้วก็ใช้สูตรเดิมเลย e เท่ากับ i ส่วนด้วย d กำลังสอง cos เซตาใช่ไหมคะ ขั้นแรกเลย เรารู้ d ไหมคะ เราไม่รู้ d สองต้นนี้เราไม่รู้ไม่รู้ d เลย เพราะงั้นเราจะคำนวณซีกซ้ายก่อน เราแบ่งครึ่งก่อนนะ แล้วคำนวณซีกซ้าย ซีกซ้ายเราก็หา d ก่อนเลย d หนึ่งจะเท่ากับ อันนี้เป็นตัวไหน ตัวตั้งเนาะ ตัวแกน y คือเท่าไหร่คะ แอล เอ ของเราคือเท่าไหร่ ยี่สิบ เราก็ใส่ ยี่สิบ ยกกำลังสอง ถูกไหมคะ ถ้านักเรียนยังจำสูตรไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูนะคะ ต่อไปบวกด้วยตัวแกน x นะคะ แกน x ของเราก็คือจุด เอ บี นะคะ เอ บี ของเราคือเท่าไหร่คะ หกสิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไปเลย หกสิบ กำลังสอง แล้วเราก็กดเครื่องคิดเลขนะคะ นักเรียน เวลากดเครื่องคิดเลขมาได้เราก็จะได้ หกสิบสามจุด สองสี่ ฟุตนั่นเอง เสร็จแล้วเมื่อเราได้ดีแล้วอาจารย์ก็ให้หาอะไรต่อคะ ขั้นตอนที่สองคือหา cos เซตาใช่ไหมคะ ที่มีหนึ่งเพราะว่าเราแบ่งทางซ้ายนะคะ ทางขวาของเราก็จะเป็น สองนะคะ ตัวนี้ก็ cos เซตาหนึ่งนะคะ อ่า cos เซตาก็คือชิดใช่ไหมคะ ชิดฉาก เพราะงั้นชิดของเราคือเท่าไหร่ ยี่สิบ ฉากของเราคือเท่าไหร่คะ คำนวณมาแล้ว หกสิบสามจุดสองสี่ ฟุตนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย ยี่สิบ หารด้วย หกสิบสามจุดสองสี่ ฟุตนั่นเอง ถ้าเรากดมาแล้วมันก็จะได้ ศูนย์จุดสามหนึ่งหกสอง นะคะ เสร็จแล้วพอเรา หามุม cos เซตาหนึ่งได้แล้วนะคะ แล้วก็ไป invert มุมนะคะ ก็คือ cos ยกกำลังลบหนึ่งนั่นเอง พอเรากดมาได้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหก องศานะคะ เสร็จแล้วพอเราได้ d เพื่อมาหา cos แล้วนะคะ เราได้ cos ปุ๊บ เราก็จะเข้าสูตรเลย E L หนึ่ง B ของเรานะคะ ก็คือ L หนึ่ง ก็คือหลอดที่หนึ่งนะคะ จะเท่ากับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ของเราคืออะไรคะ คือตัว I ถูกไหมคะ แล้วก็ดูว่าความเข้มของหลอดคือเท่าไหร่ หลอดแรกคือ หนึ่งพัน แล้วก็ใส่ไปเลย หนึ่งพัน เสร็จแล้ว คูณด้วย ตัวนี้จะเป็นค่า cos เซตานะคะ แล้วก็ไปดูที่บรรทัดนี้ สามจุด อ่า ศูนย์จุดสามหนึ่งหกสอง แล้วก็ใส่ไปเลย ศูนย์จุดสามหนึ่งหกสอง หารด้วยเท่าไหร่คะ หารด้วย d กำลังสอง d ของเราหามาแล้ว หกสิบสามจุดสองสี่ แล้วก็ หกสิบสามจุดสองสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง เสร็จแล้วนักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขออกมาเลย ถ้ากดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วมันก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ฟุตแคนเดลเนาะ ตัวนี้เราก็หาค่าของฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาหาทางขวามือเนาะก็คือจากจุดนี้ไปฝั่งนี้หมดเลย ขั้นแรกเราก็หาเหมือนเดิมขั้นตอนแรกคือหาอะไรก่อน หา d เพราะว่า d มันไม่ให้เรามาเนาะ ก็ d จะเท่ากับแกน y ก่อนเลย แกน y ของเราคือเท่าไหร่ สามสิบเนาะเราก็ใส่ไปเลย สามสิบ ยกกำลังสองบวกด้วยแกน x ของเราคือเท่าไหร่คะ แกน x หกสิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไปเลย หกสิบ เวลาอ่าเราจะเรียกก็จะเรียกจุดแกน y ว่า แอล ซี ก็ได้นะคะ แล้วก็เรียกจุด อ่าแกน x ของเราว่า บี ซี ก็ได้เนาะ เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องคิดเลขจากบรรทัดนี้เลย ก็จะอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด หน่วยเป็นฟุตนะคะ พอเราหา d เสร็จแล้วขั้นตอนที่สองทำไงนะคะ ไปหา cos นะคะ cos ของเรามันเป็นดวงที่สองใช่ไหมคะ เราก็ต้องเป็น cos เซตาสองนะคะ จะเท่ากับ นี่นะคะ จำได้ไหมชิดฉากนะคะ แล้วก็เอาชิดก็คือแกน y แกน y เนี่ย เอาตัวแกน y มาใส่นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย ฉากของเราก็คือตัว d นั่นเอง ตัว d สองคือเท่าไหร่เราหามาแล้ว หกสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด แล้วก็ใส่ไปเลย สามสิบหารด้วย หกสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสี่สี่เจ็ดสอง นะคะ เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมที่จะเอามุมไป invert นะคะ ก็คือ cos ยกกำลังลบหนึ่ง ศูนย์จุดสี่สี่เจ็ดสอง เวลาใส่นะใส่ใส่ตามนี้เลยนะ เวลาใส่เครื่องคิดเลข แล้วเราก็กดออกมาก็จะได้ หกสิบสามจุดสี่สาม องศา โอเคนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราได้ cos เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าที่ E หลอดที่สองนะคะ จะเท่ากับ I I ตัวแรกความเข้มของหลอดที่สองคือเท่าไหร่คะ สองพัน ถูกไหมคะ เราก็ใส่ไปเลย I เท่ากับ สองพัน คูณด้วย cos cos เซตาสองของเราคือเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่สี่เจ็ดสอง แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดสี่สี่เจ็ดสอง หารด้วย d กำลังสองใช่ไหมคะ ตัวนี้ d d สองของเราคือเท่าไหร่ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด เพราะงั้นเราก็เลยใส่ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เราเราก็กดเครื่องคิดเลข ก้อนนี้เลย พอกดเครื่องคิดเลขก้อนนี้ปุ๊บ มันก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปด ฟุตแคนเดลนั่นเอง เสร็จแล้วเราจะต้องหาความสว่างที่จุดกึ่งกลางคือจุด B จุดหนึ่งจุดเดียวตัวนี้นะคะ ก็คือเวลาหาก็คือปริมาณแห่งการส่องสว่างที่จุดกึ่งกลางจุด B คือ อี บี อี บี ก็คือ จุด B นะคะ จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็คืออ่าจากตัวนี้นะคะ อี แอล หนึ่ง บี นะคะ ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์แปด บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปด ก็คือ อี แอล สอง บี นะคะ ก็คือเอา E ตัวนี้กับ E ตัวนี้มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น อี บี เนาะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด บวก ศูนย์จุด